สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม พบเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับกับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่เป็นผู้ประกันตนทุกๆมาตราที่เป็นผู้ที่ใช้แรงงานโดยตรง ปัญหาการรับเงินชราภาพ มีหรือไม่อย่างไร หลายคน ไปขอรับเงินกรณีชราภาพพร้อมกัน แต่ปรากฏว่า คนหนึ่ง ได้เงินชราภาพ ตามปกติ และอีกคนหนึ่ง ไม่ได้เงินชราภาพ ต้องขออธิบายแบบนี้ก่อน ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนนะครับมาตราไหนก็ตาม แล้วเมื่อถึงคราวที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด เกิดสิทธิ์ เมื่อมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถือว่าท่านมีสิทธิ์ท่านเกิดสิทธิ์ขอรับเงินกรณีชราภาพคืน ในกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบน้อยกว่า 180 งวด จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพครั้งเดียว ในกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบชราภาพ ส่งเงินสมทบที่ผ่านมา มีการส่งเงินสมทบเกิน 180 งวด จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ เงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายและงวดที่ผู้ประกันตนส่งเข้าสมทบกองทุนประกันสังคมนั่นเอง ปัญหาเกิดขึ้น หลายๆปัญหาที่ผู้ประกันตนไปขอรับเงินชราภาพพร้อมกัน อีกคนได้เงินกรณีชราภาพปกติและอีกคนยังไม่ได้รับเงินกรณีชราภาพ สาเหตุที่แอดมินจะมาขอแชร์และจะมาขอนำสื่อสารให้กับท่านผู้ชมได้ฟัง ปัญหาที่ 1 นายจ้างยังไม่ได้แจ้งการลาออก จากการเป็นผู้ประกันตน ระบบ สำนักงานประกันสังคม ก็ยังคงค้าง และ นะครับ ยังคงจำว่าท่านเป็นผู้ประกันตนสถานะของท่านยังเป็นผู้ประกันตนโดยยังมีสถานะ A Active อยู่ ประกันสังคมก็ไม่สามารถ นำเงินชราภาพออกมาให้ท่านได้เพราะว่าท่านยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ท่านยัง นะครับเป็นผู้ประกันตนอยู่สถานะยังเป็นผู้ประกันตนยังไม่มีความพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน แนวทางนี้ ท่านจะต้อง ไปติดต่อที่บริษัทเดิมของท่าน ที่ยังไม่ได้แจ้งออกจากการเป็นพนักงาน ให้ฝ่ายบุคคล ได้ทำการแจ้งออกจากระบบประกันสังคม ปัญหาต่อมาที่ทำให้ผู้ประกันตนไม่ได้รับเงินกรณีชราภาพคืน นั่นก็คือ ในกรณีที่ผู้ประกันตนนะครับเคยได้รับกรณีว่างงาน ประกันสังคมจ่ายเงินกรณีว่างงานให้ท่านก่อน แล้ว มีจดหมายจากประกันสังคม ไปที่บ้านท่าน ให้ท่าน จะต้องชำระ เงินกรณีว่างงานที่สำนักงานประกันสังคมจ่ายให้ท่านก่อน ในกรณีนี้ ท่านก็จะได้รับเงินกรณีชราภาพช้าเพราะว่าท่านยังมีเงินค้าง นะครับเดิมที่สำนักงานประกันสังคมจะให้ท่านคืนเงินกรณีว่างงานก่อนหน้านั้น และปัญหาที่เจอ ปัญหาสุดท้าย เป็นปัญหาที่ผู้ประกันตนมาตรา 39 ขาดส่งเงินสมทบประกันสังคม ต่อเนื่องกัน 3 เดือนติดต่อกันหรือ ไม่ได้ส่งเงินสมทบ 9 เดือนภายใน 12 เดือน จึงทำให้ประกันสังคมจะต้องให้ผู้ประกันตนจ่ายเงินตรงนั้นก่อน ประกันสังคมถึงจะ จ่ายเงินกรณีชราภาพ ให้กับ นะครับผู้ประกันตนคนนั้นๆได้ โดยสรุปแล้วนะครับปัญหาที่ทำให้ท่านไม่ได้รับเงินกรณีชราภาพ เมื่อท่านเกิดสิทธิ์ ก็คือ 1. นายจ้างเดิมยังไม่ได้แจ้งท่านออกจากระบบประกันสังคม 2. นะครับ ท่านยังค้าง เงินกรณีว่างงานที่ประกันสังคมจ่ายให้ท่านก่อนล่วงหน้า ท่านต้องชำระก่อนและก็ 3. ท่านยังไม่ได้ส่งเงินสมทบที่ท่านขาดส่ง ท่านจะต้องทำการส่งเงินสมทบก่อน เงินชราภาพจึงจะโอนให้ท่านได้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะครับหากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลยที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ท่านเห็น QR code ด้านบนอย่าลืมนะครับ สแกน QR code เพื่อเข้าร่วมรายกลุ่มถามตอบประกันสังคมกับช่อง YouTube HR Channel สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ